เธอทำลายเขาตั้งหลายรอบ
จะสำลักน้ำ
<laughs> ก่อนที่เราจะประกอบใช่ไหมเราต้องดู
ก็ได้ประกอบเราต้องเปิดร้านกันนะ
ก่อน ไม่อย่าเพิ่งเธอดูก่อนดูว่าตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
เอา
เธอเปิดแล้วเหรอ
ยัง
เธอต้องดูก่อนว่าอะไรอยู่ไหนเธอรับออเดอร์เธอรับออเดอร์
เร็วๆเธอเธอ
เขาโยนอยู่เขาโยนอยู่
อันนี้ทำไงเนี่ยหนังอยู่ไหน
หนังอยู่ข้างบนเหมือนเดิม
และไอ้แท่งเหล็กนั้นทำไง
โอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวมันต้องการอะไรอ่ะต้องการไอ้แหลมแหลมเฮ้ยมันต้องการไอ้นี่ด้วยอ่ะ มันต้องการไอ้เหลี่ยมเหลี่ยมไอ้แหลมแหลม เหมือนลูกตุ้ม
ก็ตรงฝั่งไง
ลูกตุ้มอยู่นี่ลูกตุ้มอยู่นี่เห็นนะ โอเค ใช่ไหมนี่ลูกตุ้มใช่ไหม
เออคุยกับใคร
ตีเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยเรามีงานเร็วว่ะ เรามีงานเร็วเรามีงานเร็ว เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อาวุธประเภทไหนของพวกมึงเนี่ย แล้วก็ ต้องใช้ค้อน ต้องใช้อันเล็กอันเล็กอันเล็ก อันเล็กกับค้อน
หนังอันเดียวหรือว่าอันนี้ด้วยอ่ะ
ต้องทำค้อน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 เธอชิบหายแล้วโยนเหล็กไหมหน่อยโยนเหล็กไหมหน่อย ทางนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ค้อน อ่ะอันนี้อันไหนวะฝั่งไหนวะฝั่งนี้มั้ง
เลือดเหล็กไปไหนหมด
ไปแล้ว ไปแล้วชิบหายแล้ว อีกคนนึงไม่ทันแน่เลย อีกคนนึงทันไหม
ตาย
ไม่ทันไม่ทันอีกคนนึงไม่ทัน
ไม่รู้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 
มึงเอาไปแค่นี้เอาไปแค่นี้เจ๊เอาไปแค่นี้ เจ๊เอาไปแค่นี้
โอ๊ย
เจ๊เอาไปแค่นี้เจ๊ เอาโลสออเดอร์เลย เจ๊บอกมึงทำช่วยมาก
ไม่มันมีอันเดียวแล้วของใครวะ
เธอยังไม่แปะไง นี่ไง
ถ้าเขาไม่เห็นน่ะ
โอ้โอ้ โอ้งานล้นมือครับงานล้นมือแม่งมีร้านเดียววะเนี่ยมาสั่งแต่ร้านกูเปิดหลายๆเจ้าหน่อยก็ได้มีใครสนใจแฟรนไชส์ทักมาได้นะครับอ่ะอันนี้ต้องการอันนี้แหลมยาวแหลมยาว อ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้เหรอ นี่อันนี้ต่อนี้ โอ้ร้อนมาก
เธอเร็วๆ
อันนี้ของคนไหนอันนี้ของคนไหน
ทำไมเธอไม่ทำอีโพเตโต้ก่อน
โปเตโต้ไม่ต้องเอาแล้วกันมาพรุ่งนี้แล้วกัน
หมดเวลาแล้วเธอช้า
<laughs>
แพ้แล้ว
ไม่แพ้เราได้ทั้งสองดาวเนี่ยไม่ได้มันวุ่นวายจังวะกัน
เธอต้องทำตามออเดอร์ด้วยดี
<laughs> เขาทำอยู่เขาพยายามอยู่
ค่ะหนังยังไม่ได้ตากสักอันเลยค่ะยังไม่ตรงค่ะ
อะไรอ่ะ iron axe hand เฮ้ย อะไรอ่ะ iron axe iron axe iron axe 2
ก็ ทำอะไรไง
มันให้เรายื่นอะไรอย่างนี้เลยเหรอ เอ้าไม่ใช่
ไม่ใช่
มันคือไงอ่ะมัน
เมื่อกี้เสียงเป็นไรอะ
<laughs> ได้เราประกอบอ่ะ
โอ้โยนหนังมาด้วยสิไหนขอดูก่อน
มันให้ประกอบเองเหรอให้
หนึ่งอันค่ะใช่ค่ะ
เราประกอบตามใจชอบอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
มันคือไงอ่ะเขาไม่เข้าใจว่ะเธอ ไม่ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะมัว
เอาเธอทำอันนี้
เอาแล้วของใครวะของใครวะ
เธอดูชื่อเธอดูชื่อ
หอยค่ะนี่ค่ะ
เฮ้ยเธอเก่งจังอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
เก่งเกินอีกคนนึงถือว่าเอามาถ่วงเวลาแล้วกัน
นี่ ยังรับยังรับยัง
ครับแล้วครับแล้ว
ประกอบดีตามรูปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะมันมีรูปด้วยเหรอ iron hammer iron hammer hammer ต้องใช้ทำนู้นทำนี้
เธอทำอันไหนเนี่ย
เขา
เธอทำอันแรกใช่ไหม
ทำเป็นสายใช่ hammer แล้วก็ lead แล้วก็
ตอนเนี้ยไม่ทันแล้วเนี่ย
แค่นี้เหรอ อ๋อ lead สองอัน
เสร็จยัง
อันนี้สองอันอ๋ออันนี้อ๋อแบบนี้เหรอริมริมริมไอริมไอริม อ๋อนี่ไงอ๋อเข้าใจแล้วมันให้ประกอบอะไรเธอ iron deck iron deck
ไม่รู้มั่ว
iron deck น่าจะอันนี้นะ
ไม่รู้ใส่ไปแล้วนะเนี่ยเขาตอบไปแล้วอันนึง
ขวานสองมันต้องใช้ขวานในอันหนึ่งนี่
เอ้าวานเลย
<laughs> หน้าตาแปลกๆอะ <laughs> นี่ โอ้โห
หมดเวลาเนี่ยนานจัง
เฮ้ย last order <coughs> โอ้โหมึงสั่งไปทำอะไรวะเนี่ย
เธอทำตรงนั้นไปนะเขาจะไปทำตรง
ได้ได้เดี๋ยวเขาเผากัน
ฝั่ง
iron sword นี่ไง sword
ต้องทำอันนู้น
sword เขาทำแล้วเธอเขาทำ sword แล้ว
ทำอันนู้นอันนึงเอ้าเธอไปทำอะไรอ่ะ
เขาทำ sword แล้วไงมันต้องใช้ hammer ไม่ใช่เหรอ
เอาอันนี้อันนึง
นี่
อ่ะ
อ่ะเนี่ยอ่ะเนี่ยแล้วก็ hammer สองใช่ป่ะ hammer hammer กี่อัน
ไม่รู้ ไม่ได้ดูออเดอร์ สองอัน
<laughs> อุปกรณ์แม่งแปลกใช่ไหม อุ้ย อุ้ยเราได้อยู่นะเราเซียนอยู่นะ เราสามารถเปิดสาขาใหญ่แล้วเราสามารถให้คนอื่นมารับแฟรนไชส์เราได้แล้วเว้ยเธออันนี้ก็จะเป็นด่านสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับเธอชอบบอก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันเป็นเลขสี่สี่เงี้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะเอ๊ะ
เอ้า
ตาเขาน่าจะไม่ค่อยดีนะเขาเห็นแร่หลายๆชนิดอันนี้
จริงอ่ะ
ใช่มาทีละออเดอร์ได้ไหมอะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่เราต้องจำสี
โอ้ไอห่า เป็นการโยนที่แม่นที่สุดในโลกค่ะอุ้ยนี่ทำอะไรวะ
ทำดาบทำดาบ
ทำไมต้องปักแบบข้างล่างด้วย
ทำดาบแล้วก็ทำค้อนใช่ป่ะใช่ค้อนป่ะเธอโยนมายังเธอโยนมายัง
โยนมาแล้วนะ
เคเคเค
แล้วเธอทำไมต้องเอาออเดอร์ไว้ข้างล่าง
อันนี้ อันล่างมันมองง่ายกว่า
มองไม่
นี่เป็นไง100%ว่ะ
หนังหนังหนัง
perfect แป๊บนึงเธออ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
หนังสั้นอ่ะ โอ้ยกระตกตาย
ทำไมเป็นสีแดงเงี้ยทำไมเป็นสีแดงงั้นอ่ะมันเป็นสีแดงอ่ะเธอแล้วมันก็ไม่
ทาสีให้มัน
ฮะ จะโกงลูกค้าเหรอ
ทาสีให้มันทำไมเป็นสีแดงอ่ะ
ไม่รู้เขาว่า copper กับเหล็กผสมกันแน่เลย นี่ไง copper กับเหล็กผสมกันเรานี่มัน genius เดี๋ยวทำไมหน้าตามันแปลกๆวะนึกเขางงอยู่หน้าตามันไม่เหมือนกันในรูปอะ
เธอเร็วๆเวลาจะหมดแล
เขาทำอยู่เขาทำอยู่เขาทำอยู่ทำอยู่เขาทำอยู่
้ว 30 วิเดียนอย่าช้าเดี๋ยวไม่จ่ายเงินเดือน
อ๋อ <laughs> ตายเลย ไม่จ่ายเงินเดือนแล้วเขาจะเอาอะไรกินนะเธอ
ไม่ทำเร็วๆค่ะ
เฮ้ยอย่า เอาไปเลย
แล้วเออเออเออ
เอาไปเลยเจ๊
เออเอออันนั้นคืออะไรอ่ะ ที่วางอยู่นั่นคืออะไร
<laughs> เขารับผิดอัน อันไหนอะไรอ่ะ
โอ้ย ไม่เป็นไรนะทุกคน
โอเคโอเค โอ้โห
ออเดอร์หายไปไหนอันนึงอ่ะ
เอาออเดอร์หายเหรอเอาออเดอร์หายไม่มีแล้วเนี้ยเธอไว้ไหน
ที่มันยังปักอยู่สองอันเธอเป็นคนรับโหล
เธอไว้ไหน ไม่เขาแปะไปแล้วนะเธอโยเธอเอาออกหรือเปล่าเธอเผลอไปเอาออกหรือเปล่า
ไม่ได้เอาออก
จำได้เขาจำได้ genius จัดเขาเก่งมาก เขาจำได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะอันนี้ของ ยูอันนี้ต้องของนี้เลย เห็นไหมเขาจำได้เขาบอกแล้ว เธอทำอะไรเธอไม่ทำงานทำการนะเธอทำอะไร เธอไปทำงาน เธอดื้อจังอ่ะเขาบอกให้เธอทำงาน
ก็เขาโยนให้เธอไปแล้วว่าหนังอ่ะ
แล้ว เธอไม่ช่วยเขาทำเหล็กก่อนแล้ว
เขาเป็นเจ้าของร้าน
โอเค ก็ได้ เฮ้ยเขาติดเฟดฝั่งป่ะเอาไปเถอะเอาไปเถอะเจ๊อย่าเรื่องมาก
หมดเวลาแล้วอีเจ๊
<laughs> เกือบหมดไปแล้ว
อ่ะมาอยู่ข้างหน้าเนาะโอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
อีก2ออเดอร์สุดท้ายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
นี่ไงได้ด้ามแล้วหนึ่งอัน
ได้แล้ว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  โอเค อันนี้เธออย่าบังนี่เธออย่าบัง
เขามองไม่เห็นนะ
เธอบังเขาเธอบังเขา
เขามองไม่เห็นนะ อันนี้อยู่ไหนเธอไอเหลี่ยมเหลี่ยม
อันไหนอันไหนไหน
เธอส่งไอรอน
แค่นี้ปะ
เนี่ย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 
แค่นี้เหรอ
อันเนี้ยอยู่ไหน
iron นี่เขาเพาะ
เร็ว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  เอาออกไปไกลๆ
อันไหมเนี่ย
เออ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 
เอาไปเก็บ
อ้าวเธอไปไหนแล้วอ่ะเสร็จแล้วเหรอ
เอาไปเลย เอาไปไม่เสร็จไม่เสร็จ
กำลังทำเลย โยนแม่งไม่ทันแหละ
เราสองคนเป็น blacksmith ที่งานลวกมากประมาณ 80% ไม่ตรงกับที่ลูกค้าต้องการ <laughs> เอาละครับไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมองเขาแรงอย่างเขาตั้งใจทำงานแล้ว อย่ามองเขาแรงเจนครับ
Samurai sword on my back.